สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไอติมหนุนไอเดีย ยกเลิกเกณฑ์ทหาร ใช้ระบบสมัครใจ ต้านการละเมิดสิทธิในค่าย คณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรม และมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร จัดสัมมนาภายใต้หัวข้อ ที่ทางของสิทธิมนุษยชนในรั้วค่ายทหาร โดยมีพลโทพงศกรรอดชมภู อดีตประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทย ยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูป เป็นวิทยากรช่วงเช้านายพริษฐ์ วัชรสินธุ ผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มรัฐธรรมนูญก้าวหน้า สิบเอกณรงค์ชัยอินทรกวี หรือหมู่อาม อดีตนายทหาร ผู้ร้องเรียนกรณีการทุจริตในกรมสรรพาวุธทหารบก เป็นวิทยากรช่วงบ่ายทั้งนี้ยังมีนายสิระ เจนจาคะ ประธานคณะกรรมาธิการ กฎหมายการยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน และนายรังสิมันต์ โรม โฆษก กรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน เข้าร่วมติดตามการเสวนาในครั้งนี้ด้วย นายพริษฐ์ย้ำถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนในรูปแบบของการเกณฑ์ทหารว่าทหารถือเป็นอาชีพหนึ่งที่มีคุณค่าของอาชีพ แต่เหตุใดประเทศไทยต้องบังคับให้ประชาชนมาทำอาชีพทหาร บังคับคนที่ไม่อยากเข้าไปเป็นทหาร ซึ่งตนมั่นใจว่าถึงเวลาแล้วที่ไทยต้องยกเลิกการเกณฑ์ทหาร และเปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจ ซึ่งการบังคับขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 40 ละเมิดสิทธิในการประกอบอาชีพอย่างไรก็ตามแม้จะสมัครใจก็ไม่ควรเจอการละเมิดสิทธิมนุษยชนในค่ายทหาร โดยนายพริษฐ์ได้ย้ำถึง 3 เหตุผลที่สนับสนุนการยกเลิกการเกณฑ์ทหารว่า 1. ไม่จำเป็นต้องมีพลทหาร 100,000 คนต่อปี เพราะไทยไม่มีภัยคุกคามในรูปแบบการสู้รบด้วยกองกำลัง 2. ความเหลื่อมล้ำทั้งในขบวนการคัดเลือกทหาร และความเหลื่อมล้ำในการก้าวหน้าในอาชีพ โดยย้ำว่าไม่มีทางที่พลทหารจะก้าวไปสู่ตำแหน่งสูงสุดในหน่วยงาน คือผบ.ทบ.และ 3. เรื่องคุณภาพชีวิตของพลทหาร รายได้ สวัสดิการ ที่พบว่ามีการหักค่าเบี้ยเลี้ยง และค่าชุดจากเงินเดือนเพียง 10,000 บาท รวมถึงการลงโทษ และการทำรงวินัย และการล่วงละเมิดทางเพศในค่ายทหาร ซึ่งไม่เปิดโอกาสให้องค์กรภายนอกเข้าไปตรวจสอบ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ